10 สุดยอดสิ่งประดิษฐ์มหัศจรรย์ที่หายสาบสูญไปอย่างลึกลับ รายการสิ่งประดิษฐ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่หลายชนิดน่าตื่นตาตื่นใจกับคุณสมบัติของมัน แต่ว่าสิ่งประดิษฐ์เกือบทั้งหมดที่ว่า แทบไม่มีใครได้เห็นหรือปรากฏตัวต่อสาธารณชนเลย มันได้กลายเป็นตำนาน เรื่องเล่าขาน และไม่แน่ใจว่าทำไมสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นถึงหายไป หรือทำไมหลายฝ่ายไม่ยอมรับนัก ไฟ Greek อาวุธเพลิงที่พัฒนาโดยจักรวรรดิไบแซนไทน์สมัยยุคกลาง ประมาณศตวรรษที่ 11 ปกติแล้วจะใช้ต่อสู้กับกองทัพเรือ โดยเปลี่ยนสูตรน้ำมันเผาไม่ที่ไม่มีวันดับ แม้กระทั่งบนผิวน้ำก็ยังติดไฟ วัตถุดิบที่ใช้จุดไฟและกระบวนการทำนั้นเป็นความลับทางการทหาร และข้อมูลดังกล่าวได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากการล่มสลายของไบแซนไทน์ และแม้ว่ามีบันทึกหลายฉบับเขียนกล่าวว่ามีการใช้มันจริง แต่ไม่ค่อยมีใครรู้การทำงานของมัน ในขณะที่องค์ประกอบทางเคมีของไฟ Greek ยังคงมีการศึกษาและได้รับความสนใจจากนักประวัติศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ ท่ามกลางความลึกลับที่ยังไม่สามารถไขออกจนถึงปัจจุบัน Orgone พลังงาน Orgone เป็นรูปแบบการตั้งสมมุติฐานของพลังงาน ที่นำเสนอครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ 1930 โดยนักจิตวิเคราะห์ดร.วิลเฮม ไรท์ที่อ้างว่าพลังงานดังกล่าวเป็นแนวคิดฟรอยด์ในเรื่องความใคร่ โดยเป็นแรงชีวพลังงานสากลหรือพลังงานชีวิตที่สะสมอยู่ในตัวของมนุษย์ ซึ่งต่อมาเขาได้พัฒนาอุปกรณ์สะสมสำหรับการวิจัย เพื่อใช้พลังงานดังกล่าวรักษาโรคต่างๆของผู้ป่วย เช่นมะเร็ง นอกจากนี้เขายังอ้างว่าพลังงาน Orgone ดังกล่าวสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของธรรมชาติได้อีกด้วย แต่ในช่วงทศวรรษที่ 1950 องค์กรอาหารและยาไม่ยอมรับการรักษาดังกล่าว พร้อมทั้งสั่งให้ทำลายและลบข้อมูลผลการทดลองเกี่ยวกับพลังงาน Orgone ทั้งหมด การเคลื่อนไหวตลอดเวลา ดร.วิกเตอร์ ชาเบอร์เกอร์ นักประดิษฐ์และนักปรัชญาชาวออสเตรีย ที่มีผลงานหลายอย่างโดยใช้ปรัชญาธรรมชาติ หากแต่ผลงานของเขานั้นไม่เป็นที่ยอมรับในตะวันตก อีกทั้งหลายคนรู้จักเขาในฐานะทฤษฎีสมคบคิดที่ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า หนึ่งในผลงานที่รู้จักคือผู้ออกแบบจานบิน UFO ให้นาซี โดยหนึ่งในนั้นคือสิ่งประดิษฐ์ที่ครั้งหนึ่งได้อ้างว่าเขาสามารถคิดค้นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องจักรนิรันดร์ โดยสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองตลอดกาลโดยไม่ต้องรับพลังงานจากภายนอกเลย โดยเขายังกล่าวเสริมอีกว่าอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นอุปกรณ์ที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา โดยไม่สนกฎของฟิสิกส์แนวคิดพลังงานทั้งหมด แต่ต่อมารัฐบาลสหรัฐกลับปฏิเสธสิ่งประดิษฐ์ดังกล่าว แต่บอกกลายๆว่าเขาสามารถประดิษฐ์อุปกรณ์ที่ให้พลังงานแทนพลังงานธรรมชาติของโลก หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เขาถูกจับกุมโดยอเมริกาในข้อหาเป็นสายลับนาซี และถูกควบคุมตัวเป็นเวลา 9 เดือน พวกเขายึดเอกสารและต้นแบบสิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดและสอบปากคำเพื่อพิจารณากิจกรรมในช่วงสงคราม โอโซนบำบัดถูกค้นพบโดยนักเคมีชาวเยอรมัน คริสตีอัน ฟรีดริช เชิญไบ เมื่อปี 1840 โดยเริ่มแรกนั้นมีการใช้โอโซนฆ่าเชื้อและทำความสะอาดห้องผ่าตัด ตลอดจนฆ่าเชื้อโรคในน้ำดื่ม ต่อมาได้มีการนำมาประยุกต์ใช้รักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้ โดยดึงเลือดของผู้ป่วยออกมาประมาณ 10 ซีซีแล้วใส่โอโซนให้กับเลือด แล้วจึงฉีดกลับที่กล้ามเนื้อสะโพก ซึ่งพบว่าการรักษาได้ผลดี จึงเป็นที่มาของการบำบัดด้วยโอโซนในปัจจุบัน แม้จะมีหลักฐานมากพอสมควรในการทดลองรักษาด้วยโอโซน แต่กระนั้นเชื่อหรือไม่ว่าวิธีดังกล่าวยังไม่ได้รับรองจากหน่วยงานสาธารณสุขหรือสมาคมการแพทย์ใดๆ โดยเฉพาะที่อังกฤษและอเมริกา ที่อเมริกาห้ามให้มีเครื่องกำเนิดโอโซนที่ใช้ในการแพทย์มาขายในท้องตลาด หรือแม้แต่การวิจัย ว่าหากมีการวิจัยการรักษาโดยใช้โอโซนจะมีความเสี่ยงต่อการถอดถอนใบอนุญาตทางการแพทย์ ปัจจุบันเรื่องของโอโซนบำบัดยังเป็นความเชื่อที่ยังมีการถกเถียงจากหลายฝ่ายอยู่ อุปกรณ์ต้านแรงโน้มถ่วง ในปี 1956 มีรายงานว่าทาวเซนโทมัส บราวน์ นักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน มีความก้าวหน้าอย่างมากในการวิจัยเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ เครื่องต่อต้านแรงโน้มถ่วงหรือไฟฟ้าแรงโน้มถ่วง โดยมีหลักการที่กระแสไฟฟ้าและประจุสร้างสนามพลังแม่เหล็กต่อต้านแรงโน้มถ่วง ส่งผลทำให้วัตถุที่อยู่ในเขตดังกล่าวลอยได้ แม้ผลการทดลองจะจุดประกายให้หลายฝ่ายเกิดความสนใจ และมีหลายรายมีโครงการทดลองเหมือนบราวน์ อีกทั้งหลายคนเชื่อว่าผลการทดลองนี้สามารถอธิบายการมีอยู่และการทำงานของ UFO ได้ แต่กระนั้นหลายคนก็ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดดังกล่าว โดยเฉพาะหลักการนี้ไม่ใช่คำตอบของ UFO และปัจจุบันไม่มีหลักฐานยืนยันหรือสนับสนุนการทดลองนี้แต่อย่างใด อุปกรณ์ฟิวชั่นเย็น ยูจีน มาโลฟ นักแสดงที่มีชื่อเสียงและผู้สนับสนุนการวิจัยฟิวชั่นเย็น โดยฟิวชั่นเย็นหมายถึงกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชั่นในอุณหภูมิต่ำๆ เช่นอุณหภูมิห้อง ฟิวชั่นเย็นต่างจากกระบวนการฟิวชั่นที่เกิดใจกลางของดาวฤกษ์ซึ่งต้องมีอุณหภูมิสูงเป็นล้านล้านองศาขึ้นไป โดยเขาได้เขียนหนังสือ Fire from Ice ในปี 1898 รายงานเกี่ยวกับรายละเอียดการทดลองดังกล่าว โดยสแตนลีย์พอลและมาร์ตินเฟดแมนแห่งมหาวิทยาลัยยูทาห์ที่ได้ค้นพบวิธีเหนี่ยวนำให้เกิดฟิวชั่นได้ที่อุณหภูมิห้อง หากทำได้จริงมนุษยชาติจะมีแหล่งพลังงานใหม่ที่สะอาดให้ใช้กันไม่รู้จบ หากแต่เรื่องของนักวิทยาศาสตร์สองคนดังกล่าวไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆทดลองซ้ำตามวิธีที่อ้าง กลับไม่เกิดผลตามที่ทั้งสองรายงาน และนับตั้งแต่นั้นมา ฟิวชั่นเย็นก็ถูกขึ้นบัญชีดำเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงที่ขัดกับหลักทฤษฎี แม้ปัจจุบันจะมีข่าวว่านักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ ออกมาอ้างว่าทำการทดลองฟิวชั่นเย็นสำเร็จแล้วก็ตาม เซลล์เชื้อเพลิงน้ำ ครั้งหนึ่งมีนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันคนหนึ่งชื่อสแตนลีย์เมเยอร์ ซึ่งอ้างว่าสามารถประดิษฐ์รถที่สามารถขับเคลื่อนด้วยน้ำได้ ซึ่งรายงานนี้เคยออกในสถานีโทรทัศน์โอไฮโอ โดยใช้รถม้าขนาดเล็กและใช้พลังงานจากเซลล์เชื้อเพลิงที่เขาประดิษฐ์ขึ้น โดยวิธีแยกน้ำออกมาเป็นก๊าซไฮโดรเจนและออกซิเจน โดยไฮโดรเจนจะถูกเผาไหม้และสร้างพลังงานป้อนเข้าไปทำให้เครื่องยนต์ทำงาน แต่อย่างไรก็ตาม ต่อมาเขากลับถูกฟ้องโดยสองนักลงทุนเนื่องจากความผิดฐานฉ้อโกง และการใช้น้ำเป็นเชื้อเพลิงเป็นเรื่องโกหก อุปกรณ์ที่เขาแสดงทั้งหมดเป็นเพียงอิเล็กทรอนิกส์ธรรมดา ผลก็คือเขาแพ้คดีและต้องชดใช้ให้แก่สองนักลงทุนกว่า 25,000 ดอลลาร์ และในปี 1998 เขาก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันหลังจากรับประทานอาหารร่วมกับเพื่อนๆ ซึ่งผลการชันสูตรพบว่าเขาเสียชีวิตเพราะหลอดเลือดโป่งพองในสมอง แต่หลายคนไม่เชื่อกับผลชันสูตรนี้ เพราะเขาไม่ได้เป็นคนดื่มหนักและไม่เคยมีอาการของโรคหัวใจเลย จึงคาดกันว่าน่าจะเป็นการสมคบคิดของกลุ่มบริษัทน้ำมันและเจ้าหน้าที่รัฐบางคนนั่นเอง ปัจจุบันสิทธิบัตรของเมเยอร์ก็ยังคงอยู่ หากแต่ไม่มีการยืนยันว่าเรื่องของเขาเป็นของจริง เครื่องทำแผ่นดินไหว นิโคลาเทสลา นักประดิษฐ์ นักฟิสิกส์ วิศวกรเครื่องกล และวิศวกรไฟฟ้าที่เปี่ยมด้วยอัจฉริยภาพ มักได้รับการยกย่องเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งในประวัติศาสตร์เทคโนโลยี นอกจากนี้ยังขึ้นชื่อว่าเป็นนักประดิษฐ์สุดเพี้ยน ที่ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์เพี้ยนๆหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือเครื่องทำแผ่นดินไหว ที่มีชื่อว่าออสซิลเลเตอร์เครื่องกลไฟฟ้าของเทสลาในปี 1898 ซึ่งดำเนินทดสอบกลไกณห้องปฏิบัติการในนิวยอร์ก โดยใช้หลักการสั่นสะเทือนจากเสียงสะท้อนที่ส่งมาจากเครื่อง ผลก็คือทำให้อาคารรอบๆห้องทดสอบสั่นสะเทือน จนเป็นเหตุทำให้ผู้อยู่อาศัยร้องเรียนตำรวจ การทดลองประสบผลสำเร็จดี แต่กระนั้นเขาก็ถูกบังคับให้ใช้ค้อนใหญ่ทำลายเจ้าเครื่องนี้ในที่สุด สุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าทำไมเทสลาถึงได้ประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้น มันจะใช้ทำอะไรกันแน่ เพราะเขาไม่ได้บันทึกเรื่องราวของสิ่งประดิษฐ์นี้เอาไว้ กระจกยืดหยุ่น แก้วยืดหยุ่นเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่หายไปในตำนาน สมัยสมเด็จพระจักรพรรดิโรมันไทบีเรียสซีซ่า ระหว่างคริสตศักราชที่ 14 ถึง 37 ตามที่นักบุญอิซิดอร์แห่งเซวิลเล่าว่า ช่างฝีมือผู้คิดค้นเทคนิคนี้ ได้นำชามดื่มที่ทำจากแก้วยืดหยุ่นมาต่อหน้าซีซ่า และซีซ่าก็โยนมันลงบนพื้น หากแต่ชามนั้นไม่แตกเพียงแต่ว่าแหว่งเท่านั้น และช่างฝีมือก็สามารถซ่อมแซมชามนั้นได้อย่างง่ายดายด้วยค้อนขนาดเล็ก หากแต่เทคนิคดังกล่าวได้หายไป เมื่อช่างฝีมือได้สาบานต่อองค์จักรพรรดิว่าจะไม่ถ่ายทอดให้คนอื่น และมีเขาเท่านั้นที่รู้เทคนิคการผลิต ซีซ่าก็สั่งประหารชายผู้นี้ เกรงว่าวัสดุดังกล่าวจะบ่อนทำลายมูลค่าของทองคำและเงิน Chronovision คุณพ่อเออร์เนติ เป็นนักบวชโรมันแคทอลิกในประเทศอิตาลี ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพระไล่ผีในเขตเมืองเวนิส นอกจากนั้นท่านยังเก่งเรื่องภาษาศาสตร์ พระคัมภีร์และดนตรี รวมไปถึงวิทยาศาสตร์ด้วย และในช่วงทศวรรษที่ 1960 ท่านอ้างว่าท่านสามารถสร้างโปรแกรมดูเวลาการเรียงอันดับในช่วงทศวรรษที่ 1950 โดยใช้หลักการของเอนริโก แฟร์มี นักฟิสิกส์ชาวอิตาลี และเวอร์เนอร์ ฟอน บราวน์ นักวิทยาศาสตร์เยอรมัน ต่อมาเครื่องดังกล่าวถูกเรียกว่า Chronovision หรือ Time Viewer หรือเครื่องดูอนาคตแต่ในที่นี้คือเครื่องดูอดีต โดยอุปกรณ์ที่ว่าสามารถเห็นและได้ยินภาพเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งพลังงานแสงและเสียงที่วัตถุเปล่งออกมานั้นถูกบันทึกในสภาพแวดล้อมนั้น ดังนั้นการใช้ Chronovision อย่างเหมาะสม จึงสามารถสร้างภาพและเสียงของเหตุการณ์เฉพาะในอดีตขึ้นมาใหม่จากพลังงานดังกล่าว ซึ่งท่านและพยานหลายคนอ้างว่าตนเองได้เห็นภาพอดีตที่เกิดขึ้น เช่นการตรึงกางเขนของพระคริสต์หรือเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในกรุงโรมช่วง 169 ปีก่อนคริสตกาล หากแต่เครื่องดังกล่าวนั้นไม่สมควรมีอยู่บนโลก เพราะในปี 1994 ท่านได้เข้าร่วมประชุมผู้เกี่ยวข้องกับสิ่งประดิษฐ์ดังกล่าวที่วาติกัน และตัดสินใจทำลายเครื่องนั้นในที่สุด ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ